สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ สี่สิบห้า คาค่ะ วันนี้พี่ม้ามารายงานตัวกับ
จับพี่เก๋ค่ะ
อ่า พี่ม้ามารายงานตัวแล้ว วันนี้เห็นเราสองคนนะคะ เหมือนเดิม เหมือนทุกๆคลิป แต่รถเราไม่เคยเหมือนเดิมเลย
สวยทุกคัน
ใช่ สวยกว่าคนขายก็รถของเราเนี่ยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ เอารถสำหรับลูกค้าที่ชอบกระบะสี่ประตูนะคะเกียร์ธรรมดา
อ่า จ้า
มีแต่งนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
น่า
ท่อดังนิดนิด
ใช่ค่ะ แต่เครื่องยนต์ของเรายังคงสโลแกนเดิมว่าเครื่องยนต์ของเราต้องเดิม
เดิม
อ่า
ใช่เลยค่ะ
คันนี้เป็น มิตซูบิชิ ไททัน นะคะ ปี สองพันสิบสาม เป็น สี่ ประตูเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว จี แอล เอส Plus ค่ะ
ค่ะ ตัวยกสูงนั่นเอง
ใช่ค่ะ คันนี้ราคาแค่ สี่แสนแปดพัน บาท
ย้ำนะคะ
ใช่
สี่แสนแปดพัน บาทนะคะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แปดหมื่น สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะผ่อนเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ออกรถในกรณีที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ สี่สิบห้า บาทในวันรับรถนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเอง
อ่า เกือบเกือบแปดพัน
อ่า
นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดอกเบี้ยเรื่องเงื่อนไขของแบงก์กันแต่ละแต่ละแบงก์เนาะจะแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วยังไงทำยังไงอ่ะ
ก็
ออกได้ทุกอาชีพไหม
ทำยังไง ทุกอาชีพค่ะแม้ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ
จ้า
คุณก็ออกได้ทุกจังหวัดเช่นกัน
อ๋อทุกอาชีพทุกจังหวัด
จะ ใช่ เกษตรกรเอ่ย แม่บ้านเอ่ย รปภเอ่ยนะคะ พนักงานบริษัทรายวันรายเดือนนะคะ
ค่ะ
เพิ่งเข้างานอายุงานได้แค่สี่เดือนผ่านโปรแล้วก็สามารถออกรถกับเราได้
อืม
อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ Happy Birthday เมื่อวานวันนี้ก็สามารถทำเรื่องออกรถกับเราได้
โห ได้เลยเอาของขวัญวันเกิดไปเลยทีเดียว
ได้ค่ะใช่ค่ะ หรือข้าราชการบำนาญนะคะ อายุเกิน หกสิบ ปี แต่ไม่เกินหกสิบห้า
ค่ะ
ปี ก็สามารถออกรถกับเราได้เช่นกัน
อ๋อโอเค
อ่าปึกไหมปึกขนาดนี้
ปึกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อลูกค้าติดปัญหาเรื่องอะไรกังวลเรื่องอะไรปรึกษาเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหาทางออกช่วยลูกค้าอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะแล้วเอ่อต่างจังหวัดล่ะคะน้องม้าเราทำยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ สามารถทักแชทหรือ inbox จากช่องทางใดๆก็ได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาหาทางเราเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้าน
จ้ะ
เราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้าน
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้โห
อ่า
แล้ววันรับรถล่ะ ถ้ามารับรถไม่ได้อะไกลอยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้อีกเราจัดส่งให้ด้วยค่ะ
<laughs> โอ้โห
ไม่เก็บค่าใช้จ่ายอีกเช่นกันแน
อืม
่
แล้วบริการหลังการขายคะ เรามีไหมคะ
มีค่ะมีทุกที่มีเราก็มีของเราก็ไม่น้อยหน้าที่ไหนเช่นกันค่ะ
มีบริการหลังการขาย เออ
รับประกันอยู่แล้วค่ะของเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
กรณีถ้าลูกค้ารถไปเสียกลางทุ่งกลางทางหรือน้ำมันหมดแบตหมดอ่าตลอด
ใช่ อ่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งปีฟรีเลย
โอเค โอ้โห
อ่า
ฟรีซะขนาดนี้เนาะรอแค่ลูกค้าทักเข้ามาเท่านั้นเองนะคะปรึกษาเราเท่านั้นเองนะคะ
จ้ะ ใช่โอเค
ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ขอให้ปรึกษาเราก่อน มีเครดิต ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะคะสรุปให้นะคะอ่า
ถูกต้อง อ่า
เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันบ้าง นอกจากว่าเงื่อนไขดีๆแล้ว ตัวรถก็ต้องสวยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า ตัวรถเป็น มิตซูบิชิ ไททันนะคะ ปีสองพันสิบห้า
ค่ะ
เนาะ เป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะ
จ้ะ ย้ำนะคะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะไม่ใช่เบนซินนะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าก็ขาวสวยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
มาด้วย คะ
ใช่ค่ะ
อ่าไฟสปอตไลท์นะคะ
ใช่
สีขาวสีขาวสวยงามนะคะไม่มีเหลืองไม่มีหมองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นขาวมุกนะคะลูกค้า
อ่าขาวมุกด้วยได้ล้อแม็กล้อแม็กอะไรเนี่ยน้องนะล้อแม็กแต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ ตกแต่งค่ะ
อ๋อได้ยางมิชลินด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราแถมแมวให้ตัวหนึ่งลูกค้า
<laughs> ลูกค้า
เอาไปด้วย
ก็สามารถรับไปได้หนึ่งตัวนะคะ
<laughs> โอเคแล้วก็จะเดินเหยียบนะเนี่ยมองไม่เห็น
โอเค
ตัวนี้นะคะกระจกมองข้างเราก็มีไฟออกหูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุมโครเมียมด้วยนะคะตัวนี้บันไดนะคะด้วยความที่เป็นตัวยกสูงเนาะเราก็ต้องมีบันไดข้างให้อยู่แล้วนะคะเพื่อเวลาขึ้นลงจะได้สะดวกนะคะตัวนี้
จ้ะ
มีชุดแต่งมาให้เล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิก เป็นไททันพัทนะคะตัวยกสูง นี่ เห็นไหมคะโครมงโครเมียมรอบคลองรอบคันนี้
อ่าพ่อบ้านแม่บ้านตากผ้าตรงนี้ได้นะคะ
<laughs> เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นกันชน
อ้าวเหรอ
เออเอาไปตากผ้าซะงั้นเลยก็ดีนะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ตัวนี้นะคะแม็กไลเนอร์ของเรายังเป็นของ Mitsubishi อยู่เลยนะคะ
ใช่
Mitsubishi Motor แสดงว่าข้างหลังเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแม็กไลเนอร์เลยนะคะตัวนี้ยังไม่มีการบรรทุก
นี่ ใช่ รถไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักแน่นอน
อ่า
อ่า นี่นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี Turbo
ใช่
เป็นตัวเครื่องยนต์ Common Rail แล้วนะคะ
ดีดีไอใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันตากล้องว่าข้างในเราจะสวยงามขนาดไหน
มา เห็นข้างนอกแบบนี้นะคะข้างในโอ้โห
มันดีตรงนี้แล้วทุกคนบางคน โอ้โหเบาะหนังด้วยค่ะดูแลรักษาง่ายเลยสปอร์ตสีดำนะคะตัวนี้ลูก่ค้ากังวลเรื่องภาษีอ่ะจริงๆแล้วสองสี่ประตูอ่ะเครื่องยนต์
ใช
สองพันห้าร้อย ภาษีไม่แพงเลยนะคะลูกค้า
ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเขายึดตามอายุรถเนาะ
ยึดตามอายุรถแล้วอายุรถ่เนี่ยค่ะมันสามารถล่นได้ถ้าเกินเจ็ดปีนะคะแล้วก็เครื่องยนต์
ใช
สองพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย
ใช
รับร่องภาษีไม่ถึง หกพัน เจ็ดพันแน่นอน
ต้องค่ะ
นี่เบาะหนังนะคะ
ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูรถคันนี้ได้ที่สาขาคลองแปดนะคะ
อุปกรณ์ฟังก์ชันข้างในใช้ดันได้อยู่แล้วนะคะ อ่าคันนี้จอดอยู่สาขาคลองแปดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ติดถนนลำลูกกาค่ะ หาง่ายมากๆเลย มาไม่ถูก
อ่า
แอดไลน์เราแชร์ location ให้เลยค่ะ
โอเคโอ้โห ตัวนี้นะคะเงื่อนไขดีๆรอลูกค้าอยู่นะคะภายในมีไฟด้วยเมื่อกี้ตากล้องถ่ายแล้ว
ภายใน ใช่ภายใน ครบนะคะ
อืม เพดงเพดานโอ้ยขาวสะอาด
โอเค อ่ะ ใช่ยัง
สวยงามตามท้องเรื่องสวยเกินราคา
สวยเกินเบอร์
สวยเกินราคา
ใช่
ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวเราเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูกันก่อนเลย
ออกรถสี่สิบห้า บาท ลูกค้าถามหลายคนมากพี่ออกได้จริงไหม
ทำได้ไหม เออทำได้เปล่า
จริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
นั่นไง
นะ
เราไปดูจากรีวิวได้เลยค่ะลูกค้ารีวิวในเพจ
ใช่ค่ะ
เฟสบุ๊ค ของเราเนี่ยนะคะมีลูกค้าเก่าๆที่ออกไปแล้วได้สี่สิบห้าบาทจริงๆต่างจังหวัดด้วย
อ่า นี่ ใช
นะคะรีวิวในนั้นลูกค้าไปสร้างความมั่นใจได้เลย
่ อ่ะการันตีได้เลยค่ะว่ารถคันนี้คือเดิมเดิมเดิมทุกจุด
ใช่ ใช่ เขาก็จะแต่งเฉพาะล้อแม็กแต่งเฉพาะท่ออะไรเงี้ยค่ะให้เสียงมันดังนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่งเพื่อความสวยงามค่ะ แต่ว่าไม่ได้เน้นซิ่งอะไรมากนะคะ
ค่ะ
โอเค อุ๊ย
<laughs> ฝากระโปรงเขาค่อนข้างจะหนักพอสมควรของเรา
<laughs> โอเค ลูกค้าคนไหนนะคะที่ดูรถคันนี้แล้วนะคะ สนใจก็สามารถทักแชททักไลน์
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า TikTok หรือว่าช่องทางใดๆก็ได้นะคะ ผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
ค่ะ
เราจะมีทีมงานให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็พร้อมเงื่อนไขใหม่ๆอ่า
ยินดีหาทางออกให้ลูกค้าเสมอ
ใช่ ลูกค้าตอนนี้มีอะไรบ้างพี่ที่กำลังมาแรงๆเลย
โอ้มาแรงเลยเหรอแม่ค้าออนไลน์
ใช่ อ่ะ
แม่ค้าออนไลน์นี่คือไม่จำเป็นต้องสต็อกด้วยนะ
จริงสิ
จริงไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะคะ
อ่า
ขอให้หน้าเพจมี หรือว่าหน้า Facebook ของเรามีระบุได้ว่าเราขายของออนไลน์จริงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบส่งของส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
อืม ก็สามารถออกรถกับเราได้นะ
อ๋อค้าขายตลาดนัดได้ไหมล่ะพี่
เออ ได้ค่ะ ตลาดนัดก็ทำได้ค่ะแผงประจำแผงลอยหรือว่าวิ่งตามนัดต่างๆ
อ่าค้าขายแผงลอย
วันจันทร์ไปนัดหนึ่งอังคารไปนัดหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะคะ
จ้ะ อือหือแล้วก็พี่ๆนะคะ
อืม
พี่ๆไรเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเอ่อค่ายไหนก็ตามก็สามารถออกรถกับเราได้ ขับแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ
ใช่
ก็สามารถออกรถกับเราได้
ใช่ค่ะ
เป็นผู้รับเหมานะคะ ไม่ว่าจะรับกับบริษัทหรือว่ากับรับกับบุคคลนะคะก็สามารถออกรถใช่
มีหน้างานชัดเจน อ่า
ขอแค่มีหน้างานชัดเจนให้เราได้ตรวจสอบนะ
ลูกค้าตอนนี้ปัญหาที่เจอเยอะมากคือว่าลูกค้าไปเช็คเครดิตหรือว่าทำเรื่องที่อื่นมาแล้ว
จ้ะ
แล้วไม่สามารถทำได้ ก็เขาจะเรียกว่าติดแท็กซิ่งนะคะ คือว่าเช็คเครดิตบ่อยๆ
อืม
ทำให้เครดิตเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบหลายครั้งนะคะ
ใช่
สำหรับเราก็มีไฟแนนซ์ที่จะ มองเขาเรียกอะไรอะ
มองข้ามปัญหาตรงนี้ไป
มองข้ามเรื่องของแท็กซิ่งนะคะสามารถทำเรื่องต่อกับเราได้เป็นบางไฟแนนซ์เนาะแต่เราก็จะขออุบไว้ก่อนท่านไหนอยากติดต่อกับเราเนาะอยากให้เราช่วยในช่วยในเรื่องของแท็กซิ่งก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ใช่ อ่า ใช่ ใช่ แล้วลูกค้าถ้าขอมาแล้วพี่เพิ่งผ่อนไปได้เดือนสองเดือนทำเรื่องได้ไหมจ๊ะ
โอ้ทำได้ค่ะมีเครดิตหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะก็สามารถทำเรื่องกับเราได้เลยหรือไม่มีเครดิตเลย
อ่า
ไม่เคยผ่อนอะไรเลยก็ทำเรื่องได้เหมือนกัน
แสดงว่าไม่ว่าปัญหาของคุณคืออะไรนะคะ
ค่ะ
ยกหูโทรหาเราหรือทักแชท
จ้ะ
inbox ไลน์ เฟสบุ๊ค นะคะ ติดต่อหาเราได้เลย เราจะมี
เราพร้อมหา
ทีมงานนะคะช่วยหาทางออกไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นเคสแบบไหนก็ตาม
อืม
แน
ใช่ค่ะลองปรึกษากันก่อนค่ะไม่เสียหลายเพราะว่าเราปรึกษาฟรีใช่
่ ใช่ ฟรี ไม่มีเงินจองนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็วันนี้ฝากรถสวยๆ
ค่ะ เราฝาก สวยๆเงื่อนไขดีๆพร้อมสโลแกน
ใช่ ก็วันนี้ สี่สิบห้าค่ะ มีใจยังไงก็จบนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ